โดยส่วนตัวเกมใช้แล้วหน้าไม่ขาวขึ้น หน้าก็ยัง คือความขาวมันก็ยังเท่าเดิม ดูความขี้เกียจของกระเทยเนาะ เนี่ยแหละ อัดคลิปอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ คนไม่ว่าหรอก ใคร ใครอย่าว่าเรานะ โอเค ประมาณนี้แหละ อย่างที่เห็นกันใน หน้าปกคลิปนะว่าเกมจะมารีวิวอะไร ก่อนไปดูเกมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เกมด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ คลิปเกมจะมาทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะ ผิวผมสวยใช้นี่สิ โอเค มาเริ่มกันเลย เจ้าสิ่งนั้นก็คือที่เกมพูดถึงนั้นก็คือ เจ้า เซรั่มมหาตัวนี้ของแบรนด์ธิดานะคะ ตัวนี้ โอเค เกมใช้มาแล้วประมาณ สอง เดือนกว่าๆ เพราะว่าซื้อมา สอง ขวด หนึ่ง ขวดอะมันขายประมาณ สองร้อยเก้าสิบ แต่ข้างกล่องมันเขียนว่าเท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อืม แต่ว่า มันจัดโปรหรืออะไรต่างๆ for you ก็ไม่รู้ เออ ก็นั่นแหละ ซื้อมา สอง ขวดในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี ปริมาณที่เขาให้มาคือ สามสิบ มิลลิลิตร เขาบอกว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่อง ลบเลือนรอยฝ้ากระจุดด่างดำสิวอักเสบ สิวอุดตัน รอยแดง รอยดำ แล้วก็กระชับรูขุมขน นี่นะ ข้างหลังเขาอะคำเคลมของเขาประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมาให้ดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็น หัว จุ๊บๆอะหัว หัวดูดอะหัว dropper อะ แกะออกมา คือใช้จริงใช้หมด หมดเกลี้ยงเลย แต่นี่คือแอปแอลมาใส่กล่องไว้ให้ดูเฉย นี่ โอเค ตัวขวดจะเป็นแก้วแบบนี้ อ่ะ นี่ขวดที่สอง ขวดเป็นแก้วแบบนี้ โอเคเนี่ย เกมใช้มาแล้วสองกล่องเนี้ย ห้าร้อยบาท ถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงระหว่างที่ใช้ระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานี้ คือเกมให้แม่ใช้ด้วยคนหนึ่ง แล้วก็เกมใช้ด้วย คือเกมกับแม่อยู่คนละที่กันนะ เกมก็ซื้อ ส่งไปให้แม่ใช้ แล้วก็เกมก็ใช้ แยก แล้วก็ จะถาม feedback ซึ่งวันนี้ได้ feedback จากแม่ เพราะแม่ บอกว่าสั่งให้แม่หน่อย ของแม่จะหมดละ นั่นแหละ เออ ก็เลยอัดคลิปดีกว่า ก็ จะมาบอกว่า เอ่อ โดยส่วนตัวเกมใช้แล้วหน้าไม่ขาวขึ้น หน้าก็ยังแบบ คือความขาวมันก็ยังเท่าเดิม แต่ถามว่าออกแดดเป็นยังไงก็คือ กลับมาหน้าก็ไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำแดด ก็คือก็ยังคง still ความขาวเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่ทำให้ ขาวขึ้น นะคะ คือเข้าใจใช่ไหมเข้าใจตรงกันนะ อืม แต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดคือ อ่ารูขุมขนบริเวณหน้าแก้มของเกมกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็สิวต่างๆไม่ขึ้นเลยทั้งๆที่แบบ แล้วเป็นเป็นจะว่ามันควบคุมความมันได้ ในระดับหนึ่งเลยนะ อืม เพราะว่าเกมเป็นคนผิวผสมบริเวณ T-zone เนาะ ก็ถือว่าแบบ คุมความมันได้เวลา ไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวัน ไม่ต้อง touch up ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย คือโอเค แล้วแบบ ถ้าบริเวณไหนที่มีสิวมีรอยสิวรอยอะไรอย่างงี้ก็คือแบบ เมื่อก่อนเกมเป็นสิวแบบเยอะมากจำได้ไหมถ้าใครไม่รู้ว่าแบบเป็นสิวเยอะประมาณไหน ย้อนกลับไปดูเดี๋ยวเกมแปะลิงก์ไว้ให้ คือแบบสิวแบบวุ่นวายมากจริงๆแบบ เยอะมากแบบ จริงๆอืมตัวนี้เหมือนจะซ่อมอยู่นะ ช่วยซ่อมเรื่องสิวเรื่องรอยแดงรอยดำอยู่นะ เออ แล้วก็ อะไรอีกอะ อ่ะ ส่วนตัวของเกมอะมีประมาณนี้ นะ แล้วก็ อ่าของแม่ถามแม่ว่าแม่รู้สึกยังไงบ้าง แม่บอกว่า อืม มันก็ดีนะของแม่แม่นะหน้าแม่ดูขาวขึ้น แล้ว ทาแป้งติดทนขึ้น แม่ว่างี้นะ อืม ก็ประมาณเนี้ย แล้วคือบริเวณ อ่า ช่วงโหนกแก้มของแม่เกมจะมีฝ้า ฝ้าแบบ จะว่าหนาก็ไม่หนา จะว่าบางก็ไม่บาง ฝ้าในระดับหนึ่งก็ ก็เมื่อก่อนก็คือทาแป้งกบไปก็คือจะเห็นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ ไม่ไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นแล้ว นอกจากล้างหน้าก็จะเห็นเหมือนเดิม แต่ถ้าทาไปก็ถือว่ามันก็คง อีมหาตัวนี้ก็คือแบบ ช่วยได้เหมือนกัน อืม แต่ก่อนหน้านี้ก็คือใช้นัทนัชชาด้วยนะ ซึ่งนัชชาก็ดีอยู่ ก็ดีอย่างที่ว่าแหละ อืม อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวพูดถึงตัวตัวนี้ก่อน เขาบอกว่า เอ่อ มันเป็น มหาดนำเข้า ไม่ใช่หัวเชื้อนะ เป็นมหาดสกัด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบเป็นเพียวอะ เป็นมหาดนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ยังมีวิตามิน บี สาม แล้วก็มี ไฮยาลูรอน ซึ่งคลิปไฮยาลูรอนเกมทำไว้แล้วมีหลายแบรนด์เลยไปไปเลือกดูเอาละกันนะคลิปไฮยา โอเค ก็เป็นไฮยา โฟร์ ดี ประมาณนะ สี่ สี่ไฮยารวมกัน ช่วยเรื่องแบบ คือก็ช่วยเรื่องแบบ อุ้มน้ำให้ผิวหน้าเรา ให้ผิวหน้าเราเขาเรียกว่าไง ตื่นให้ผิวหน้าเราแบบ นุ่ม เด้ง นุ่ม นุ่ม ชุ่มชื่น อืม คือเกมทาทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย คือก่อนนอนเกมก็ทาเกมก็ใช้ตัวนี้แหละ คือแบบ หยดไปเลยแล้วก็ทา คือจะบอกว่าเนื้อมันไม่ไม่ไม่ได้ซึมไวขนาดนั้นนะก่อนนะ ขวดไหนเหลือบ้างเนี่ย จะให้ดูเนื้อเซรั่ม เนื้อเซรั่มมันจะเป็นเนื้อสีแบบ สีเดียวกับ น้ำผึ้ง อ่ะขวดนี้ยังพอมีอยู่ นิดหน่อย เดี๋ยวบีบให้ดู โอ๊ยดูดไม่ได้แล้วเธอ เดี๋ยวเทให้ดู นี่ มีไหมเนี่ย โอ้หนอ จะรีวิวยังลำบากเลย อ๋อ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า มัน มันหมด หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆอะเธอ มันหมดแล้วอะ ขอโทษด้วยนะ ฉันใช้เพลินไปหน่อย ไม่ได้ทำคลิปรีวิว คือจะบอกว่าเนื้อเนื้อเซรั่มมันก็เหมือนเนื้อเนื้อเซรั่มทั่วไปแหละ เพียงแต่ว่ามัน มันมีความหนืด มีความเหนียวมากกว่า แล้วก็ ถามว่าซึมไวไหม ถามว่าแห้งไวไหม ก็ไม่ไม่เทียบเท่ากับพวกไฮยาที่แบบทาปุ๊บไม่กี่วิก็แห้ง แต่อันนี้ก็คือเหมือนเซรั่มทั่วไปทา แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนื้อ เนื้อเซรั่มก็จะซึมเข้าผิว ประมาณนี้ อืม อะไรอีกอะ อ้อ หาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหม หาซื้อได้ที่เข้าไปที่เพจ เดี๋ยวเกมจะแปะหน้าเฟซที่เกมซื้อมาแล้วกันเนาะ โอเคเนาะ ไว้ด้านบนนี้ ข้างนี้ กริ๊งนี่ โอเค นะคะ แล้วก็ไปหาซื้อดู เดี๋ยวนี้เหมือนเข้าไปดูล่าสุดเหมือนเขาจัดจัดโปรมีแบบสบู่ มีเซรั่มวิซี มีเซรั่มมหาดด้วย อืม สามตัวในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทมั้ง อืม แต่คือเกมไม่ได้ไม่ได้ลองวิซี แล้วก็ไม่ชอบใช้สบู่ด้วยเพราะว่า มันไม่ เกมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้สบู่เพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่ฟังเข้า มัน เขาเรียกว่า เป็นคนขี้เกียจแหละ ชอบใช้โฟมมากกว่า เพราะว่าโฟมล้างหน้ามันแบบ มันมันไม่เลอะไม่แบบสบู่เกมแบบ ไม่ค่อยชอบแบบมันมีประสบการณ์ไม่ค่อยดี เพราะว่า เวลาทิ้งไปทิ้งไว้บนอีที่รองสบู่มันก็ชอบแบบเป็นคราบขาวๆหรืออะไรต่างๆเนี้ยมันดูไม่น่าใช้ใช้โฟมอะดูแบบโอเคที่สุดแล้ว นอกเรื่องไปไกลเลยเนาะโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจะมาพูดประมาณนี้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เกมด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มัว
I know you feel this movement right here. You just keep vibing, reaching, reaching for something.